ธรรมมาแล้ว นะครับจบโรงเรียนพระคริสตธรรมมาแล้วเนี่ยพอทดสอบความเชื่อไปไม่รอด ไปไม่รอดอาจารย์เนี่ยเอามาจากโอ้โหออกมาจากเรือนจำเหมือนกัน เมื่อก่อนเป็นพ่อค้ายาออกมาจากเอาเริ่มเข้ามาเข้าโรงเรียนพระคริสตธรรมเสร็จใช้ชีวิตไป ไม่ผ่านการทดสอบความมั่นคง ตอนนี้เป็นไงรู้ไหมฮะ กลับไปขายยาไหม <laughs> โอ้โหมันก็ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเป็นอย่างนี้ผมกำลังบอกนะครับว่า ชีวิตคริสเตียน นอกจากติดสนิทนะครับอย่างรากลึกก่อรากขึ้นมาแล้วนะครับความมั่นคง ไม่วิกฤตในชีวิต เราบอกงี้แล้วกันนะ ความกดดันวิกฤตในชีวิตนะครับเราจะตอบสนองสิ่งเหล่านั้นอย่างไร มั่นคงแค่ไหน ยึดพระองค์ไว้แค่ไหน นึกออกใช่ไหมฮะนึกออกไหมครับว่าเราเนี่ยยืนอยู่บนรากฐานที่อยู่บนพระวจนะคำของพระเจ้าหรือเปล่า นะครับน่าเสียดายนะครับที่มีหลายคนที่เป็นอย่างนั้นไปสุดท้าย นะครับโทษครับ สุดท้ายนะครับ บริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณ บริบูรณ์ด้วยการขอบพระคุณนะครับ หายไปนิดนึงนะครับ1โครินธ์บทที่2ข้อ14ว่าแต่ ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเรามาเสมอโดยพระคริสต์ด้วยความมีชัยและทรงโปรดประทานกลิ่นหอมแห่งความรู้ของพระองค์ ให้ปรากฏด้วยตัวเราทุกแห่ง โคโลสีบทที่4ข้อ2บอกว่าจงขมักเขม้นอธิษฐานและ จงเฝ้าระวังอยู่ในการนั้นด้วยการขอบพระคุณ1เทสะโลนิกาบทที่5ข้อ48บอกว่าจงขอบพระคุณในทุกกรณีและนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย จริงๆแล้ว อาจารย์สุนทรบอกว่านี่มีท่านหนึ่งที่เพิ่งรับเชื่อใหม่ ไม่รู้ใช่หรือเปล่าครับมีไหมฮะ
เออ
อ๋อไม่ใช่นะไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ไม่พอดีคุณแม่พอดี
ฮะ
มาไม่ทัน
อ๋อใช่แกบอกว่าวันนี้ไม่ทันครับ
แกบอกอาทิตย์หน้าครับพอดี
อ๋อครับ แม่ใครนะ
อ๋อ
คุณแม่เยชัยใช่ไหมครับคุณแม่ชัยใช่ไหมครับ
แม่ใช้ ค่ะ
ครับผมก็แกบอกว่า
พอดีแกจะมาแล้วพอดีผมไปรับเขาอีกบ้านหนึ่งมันไม่ทัน
ที่ ผมเอาเหรอครับไม่เป็นไรครับ
อยู่คนละที่
คราวหน้าก็ได้เจอกันคือสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเนาะ คนรับเชื่อเนี่ยจริงรับเชื่อเสร็จแล้ว ทางทูตสวรรค์โอ้ยินดีมากแต่ขณะเดียวกันมารก็เสียใจเหมือนกันนะมารก็เอาออกไปแล้วคนหนึ่งอีกคนหนึ่งแล้วแต่ว่า ผมบอกงี้ทุกครั้งที่มีการรับเชื่อแล้วผมอธิษฐานเผื่อผู้เชื่อใหม่นะ ผมอยากให้เขาเนี่ยมีประสบการณ์กับพระเจ้ามากๆขอบคุณพระเจ้านะ มีประสบการณ์กับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้ามีประสบการณ์กับพระเจ้าขอบคุณพระเจ้ามีประสบการณ์กับพระเจ้ามีประสบการณ์หลากหลายนะครับมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตมีประสบการณ์ในการปกป้องมีประสบการณ์ที่เกิดขึ้นท่ามกลางปัญหามีประสบการณ์ในการดูแลมีประสบการณ์ในการจัดเตรียมมีประสบการณ์ในการปลอบประโลมจิตใจของเราคืออยากให้เขาได้มีประสบการณ์เหล่านี้ในการเติบโตขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเจอปัญหาเราอธิษฐานพระเจ้าตอบเราขอบพระคุณนี่ก็คือเรื่องนี้เลยที่จริงว่าเราต้องบริบูรณ์ด้วยเรื่องพวกนี้เหมือนกันแล้วก็เราก็มีประสบการณ์ใหม่ นะครับสิ่งสำคัญของคริสเตียนที่เติบโตได้คืออยู่กับพระเจ้ามั่นคงกับพระเจ้าแล้วมีประสบการณ์พระองค์ในทุกๆเรื่องที่เข้ามานะครับตามความ ตามคนคนนั้น เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราเนี่ยเติบโต เราเห็นไหมฮะว่าบางครั้งเราก็ลืมไปเนาะพระเจ้าตอบแล้วลืมขอบพระคุณนะครับมาปัญหาใหม่แล้วก็อธิษฐานใหม่ นี่คือสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับผมบอกว่านี่เป็นเรื่องสำคัญมาก อยากจะบอกพี่น้องในวันนี้นะครับบอกว่า สิ่งทำให้เราเติบโตในพระเจ้านั้น นะครับขอให้เราใกล้ชิดพระองค์ ขอให้เราหยั่งลึกในพระองค์ก่อร่างสร้างตัวขึ้นในพระองค์แล้วก็มั่นคงในพระองค์ท่ามกลางปัญหา ขอบพระคุณพระองค์สำหรับประสบการณ์ในชีวิตคริสเตียนเราอยากอธิษฐานเผื่อกับให้กับคุณแม่ด้วยใช่ไหมฮะคุณชัยนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์กับพระเจ้าในการเติบโตกับพระเจ้าเพราะตอนนี้เราก็ถือว่า เป็นผู้เกิดใหม่ในพระคริสต์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็น จิตวิญญาณใหม่ที่เริ่มเติบโตขึ้นเราเองเราก็ขอให้เขาเนี่ยมีประสบการณ์มีความรักพระเจ้าแล้วคนที่มีอายุนี้นะครับเชื่อแล้วเชื่อเลยเชื่อจริงนะครับไม่ถอยอะมันอยู่อย่างนั้นจริงๆนะครับโอเคครับเราร่วมใจอธิษฐานอีกครั้งนะครับประมาณนี้ ครับ เราอธิษฐานก่อนนะ พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ ขอให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตและเราขอให้เราเติบโตขึ้นในทางของพระองค์ ในสิ่งที่ถูกต้องพระองค์เจ้าข้าเลยตั้งแต่ต่อจากนี้ไปเรารู้ว่าสิ่งที่จะทำให้เราเติบโตนั้นเราต้องติดสนิทพระองค์ อย่างรากลึกในพระวจนะของพระองค์ก่อรากขึ้นบนพระเยซูคริสต์แล้วก็เติบโตขึ้นในทางพระองค์แล้วก่อขึ้นด้วยพระวจนะคำของพระองค์มั่นคงในความรักของพระองค์แล้วก็ เราก็ขอบคุณพระองค์ในทุกกรณีด้วยเช่นกันพระองค์เจ้าข้าเราขอมอบเวลาที่เหลือนี้ไปกับพระองค์อีกครั้งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนครับก็ ต้นเดือนอาทิตย์แรก